ขออนุญาตครับ อันนี้ของผม
หมดแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ย ทำไรอ่ะ เฮ้ย มึงจะเอาหลักฐานกูไปไหน วางลงเลยนะ
ทางอัยการแจ้งว่าเราตรวจพิสูจน์หลักฐานทั้งหมดเสร็จแล้ว เขาจะขอย้ายหลักฐานทั้งหมดไปไว้ที่สำนักอัยการ
กูยังไม่ได้แจ้งเลยว่ากูตรวจเสร็จแล้ว กูไม่เคยแจ้ง มึงรีบวางลงเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมมาทำตามหน้าที่ครับ
หน้าที่อะไรเนี่ยมันของกู กูยังตรวจไม่เสร็จเฮ้ยอะไรเฮียแย่แล้วเฮียเขาจะเอาตัวพยานไปแล้วเฮ้ยมึงจะเอาตัวพยานกูไปไหนไปไม่ได้ เฮ้ยเอาไปไม่ได้
เราได้รับคำสั่งมาว่าจากนี้ไปสำนักงานอัยการจะเข้ามาสอบสวนด้วยตัวเอง
เฮ้ยมึงทำไม่ได้นะเฮ้ยนี่พยานกูเฮ้ย
ขออนุญาตนะ เขาจะเอาผมไปไหน
มึงปล่อยกูเฮ้ยมึงทำแบบนี้ไม่ได้ โอ้ย
แฟดำไม่หวานมาแล้วครับเนี่ย
เฮ้ย
หมายความว่าไง เราต้องวางมือคดีนี้เหรอ
เราจะยอมไม่ได้นะครับ
คดีนี้มันแปลกๆนะ
แปลกไงครับ
แม่งง่ายเกินไป
ผมนึกว่าผมคิดอยู่คนเดียวนะเนี่ย
หมายความว่าไงครับ
หมายความว่าไงอ่ะ หลักฐานแม่งนึกจะเจอก็เจอแม่งมีอยู่ทุกที่เป็นลูกบริษัทนำไทยที่แม่งคนใหญ่คนโตมันต้องรอบคอบเลยวะมันจะปล่อยให้หลักฐานสเปะสปะอย่างนี้ได้ไง ว่านะ แม่งมี จากคิดเหมือนผมว่ะ
ใช่ จัดฉากแน่ๆ
แล้วคิดว่าใครเป็นคนจัดฉากครับ
อย่างที่อาปิติว่าเลยครับ ทำคดีนี้ให้มันจบลงด้วยดี แบบเดียวกับคดีที่คุณทำเมื่อสิบสามปีที่แล้ว จำได้ใช่ไหมครับ
คดีในตอนนั้น
ฆาตกรรม ดักฟังประชาชน สนับสนุนพรรคการเมืองแบบลับๆลงทุนผิดกฎหมาย มีหลายข้อหาเลยนะครับที่เอามาใช้ได้ เขาพูดว่าไงนะครับ เพื่อลูกผมทำได้ทุกอย่าง แปลกดีนะครับ พ่อผมเขาก็เคยพูดแบบเดียวกันเลย เพราะงั้นหรือเปล่าครับเขาถึงต้องตาย
GHOST ลวงลับจับตาย ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที